หอบเหมือนกันนะเพื่อนๆเอ้ย ไม่ได้ง่ายนิดเดียวมาขุดบ่อแล้ววันนี้เอ้ย ไปไปจับเชือกแล้วก็ค่อยหย่อนลงไปเรื่อยๆนะ จับเชือกค่อยหย่อนนะค่อยโรยตัวลงไปนะ ตอนนี้เราถึงข้างล่างแล้วนะครับใกล้ๆแล้วครับ ลึกประมาณสักสิบเมตรนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมถึงข้างล่างแล้วนะ ปึ๊บ หินค่อนข้างแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้โห ต้องใช้พลังเยอะนะ นี่เห็นน้ำตาผุดไหมนี่ นี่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 น้ำไหลออกมาแล้วนะนะนี่เห็นไหม นี่น้ำไหลออกมาจากรูนี้นะครับนี่ นี่น้ำตาผุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมาดูกันแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิถีชีวิตคนภูเก็ตนิดนึงนะครับอาชีพพื้นบ้านพื้นเมืองภูเก็ตนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกบ้านหนึ่งหลังนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องขุดบ่อก่อนนะครับเพราะว่าน้ำก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับในการใช้สอยนะครับ ในการใช้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับในครัวเรือนนะครับ บ้านภูเก็ตดั้งเดิมนะครับ ต้องขุดบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ บ่อหนึ่งลูกนะครับเรา สามารถใช้ได้ ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นนะครับบ่อแต่ละลูกนะเมื่อเราขุดลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับมาดูขั้นตอนนิดนึงนะครับว่าการขุดบ่อหนึ่งลูกนะครับเพื่อนๆ จะมีขั้นตอนการขุดยังไงต้องใช้วิธีการยังไงบ้างนะครับก็วันนี้ผมได้ ผู้ชำนาญการนะครับโกชัยนะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับตอนนี้อยู่ในบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับเพื่อนๆนะโอเค let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่าศูนย์กลางนะครับ
อ่านี่วิธีการแต่งบ่อนะครับเพื่อนๆโกชัยคือแต่งให้กลมใช่ไหม
อ่า แต่งให้กลม
อ๋อต้องให้ได้
ผ่าศูนย์กลางใช้กากบาทเลยครับเครื่องหมาย
อ๋อเห็นไหมนี่ต้องมีไม้นะครับไม้วัดนะครับ
วัดปั๊บ
ฉกลงไปเรื่อยๆนะ
เซาะเซาะเซาะ ใช้แนวดิ่งสายตาเป็นแนวดิ่ง
อ่า สายตาเป็นแนวดิ่งนะค่อยๆเชาะลงไปเชาะลงไป อืมอืมอืม นี่มืออาชีพนะครับเพื่อนๆนะ ทำมาสามสิบปีนะครับนี่ความชำนาญพิเศษครับ หาดูยากนะครับวิธีการขุดบ่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภูเก็ตเราไม่ค่อยขุดบ่อกันแล้วนะครับ มีแต่ใช้น้ำประปานะครับบ้านจัดสรรส่วนใหญ่ แต่บ้านดั้งเดิมคนภูเก็ตต้องขุดบ่อนะครับเพื่อนๆใช้กันชั่วลูกชั่วหลานนะครับ โกชัยแล้วดินแบบไหนจะขุดง่ายแต่เพื่อนนะ
เออ
ดินแบบไหนอะโกชัย
ดินแบบนี้ก็โอเคนะเพราะว่าดินมันจะเปลี่ยนสภาพชั้นดินแต่ละมันไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะชั้นดินนะ
อ่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
แบบนี้จะขุดง่ายนะ
ครับไอ้ต่อไปมันจะเป็น เฉลูกล่าง
อืมอืม
ล่างอ่อน
เป็นรูลังนะอ่า
คือวิธีการขุดขุดเวียนก้นหอย
อ่า
เดินเวียนรอบบ่อ
เดินเวียนรอบบ่อ
อ่าเดินเวียนขุดเวียนก้นหอย
อ่า
ไม่ต้องเสียเวลาไปเจาะให้ลึก
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาดินขึ้นทีละถังละถังไม่จำเป็นต้องขุดให้ลึก
อืม
เวียนไปเรื่อยๆเวียนอยู่ในบ่อนี้
เวียนก้นหอย
เวียนก้นหอยวิชาเวียนก้นหอย เอาลำตัว
เวียน
แนบ ข้างบ่อไป แล้วก็ดิ่งสายตาลงไป เราก็ต้องไม่เก็บบ่อเยอะ
อืม
มันจะกลมโดยอัตโนมัติ
อืม ไอแบบโกชัยอธิบายนี่คือบ่อมันเป็นดินดินอะไรดินทรายหรือเป็น
สภาพสภาพดินอ่อนครับ
อ๋อสภาพดินดอนนะ
อ่าดินดินดินไม่แข็งไม่ต้องเจาะให้มัน
ดิน อ๋อดินนิ่มมันนะอ๋อมันมีเป็นดินร่วนดินอะไรพวกนี้นะดินนิ่มมันนะ
ดินนิ่ม ครับดินนิ่ม ไม่จำเป็นต้องเจาะให้ลึก
ไม่ต้องเจาะให้ลึกนะ
อ่าเวียน ประมาณสามสิบเซน
อ๋อเวียน
เวียนเป็นก้นหอย
เวียนเป็นก้อนหอย
ครับเป็นเกลียวลง คล้ายๆดอกสว่าน
อ๋อ โอเค
ตรงยางอ่าสภาพดินมันอ่อนนะเอาหัวแม่ตีนจิ้ม ครับ
อ่าผมเคยลงผมบอกแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอเคครับเพื่อนๆผมอยู่ในบ่อแล้วนะครับ <laughs> มาสาธิตให้เพื่อนๆชมนิดนึงนะครับวิธีการขุดนะครับ หอบเหมือนกันนะเพื่อนๆเอ้ย ง่ายนิดเดียวมาขุดบ่อแล้ววันนี้เอ้ย เอา ได้แล้ว หอบแฮกแฮก หอบแฮกแฮก เฮ้ย ได้แล้วเว้ย <laughs> มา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 ชมเร็ว ใกล้จะถึงน้ำแล้วเพื่อนๆเอ้ย ยังอีกยี่สิบกว่าเมตรเองไม่เยอะ โอ้ย นี่ ดินเป็นก้อนเลยนะเนี่ย อ่ามาดูฝีมือมาดูฝีมือ เอาขึ้นไปขึ้นไป let's go <laughs> เอาอีกสักถังนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ย หอบเลยเว้ย โอ้ย ลึกแล้วเว้ยห้าเมตรแล้วเว้ย อ่ะถังสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ โอเคนะ เดี๋ยวเราให้มืออาชีพเขามาขุดต่อนะครับโกชัยเอ้ย
ครับครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เปียกคนขุด
หอบนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนี่มาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับว่าวิธีการขุดเราขุดกันยังไงนะ มาเร็วมาเร็ว
นายพันลงนะบอ
มาเร็วมาเร็ว
ลงในบ่อ
โอ้ย หอบเว้ย เอาแล้วครับโอ้ย นี่หอบนะครับเพื่อนๆหอบมาก เหนื่อยนะครับนี่อาชีพนี้นะครับ นี่คือลิฟต์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเครื่องมือทุ่นแรงนะครับ เพื่อจะใช้ยก ถังทรายนะครับถังทรายถังดินจากบ่อขึ้นมานะครับอ่าขึ้นมาแล้วนะครับอ่าให้ดูนิดนึงนะครับ ขับลิฟต์ยากไหมครับแม่ครับอ่า
ไม่ยากจ้า
ไม่ยากนะครับนี่มือขับลิฟต์นะครับ พาเพื่อนๆไปชมนิดนึงนะครับว่าวันนี้นะครับวิธีการขุดบ่อจะขุดกันยังไงนะครับเพื่อนๆไปกันเลย let's go ภาพนี้หาดูยากนะครับ มาไปกันเลยโอเค let's go ไปไปจับเชือกแล้วค่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆนะ จับเชือกค่อยหย่อนนะค่อยโรยตัวลงไปนะ โอเค ลงไปแล้วครับ ตอนนี้เราถึงข้างล่างแล้วนะครับใกล้ๆแล้วครับ ลึกประมาณสักสิบเมตรนะครับเพื่อนๆ โอเคครับตอนนี้ผมถึงข้างล่างแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ หินค่อนข้างแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้โห ต้องใช้พลังเยอะนะ นี่เห็นน้ำตาผุดไหมนี่ นี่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 น้ำไหลออกมาแล้วนะนะนี่เห็นไหม นี่น้ำไหลออกมาจากรูนี้นะครับนี่ นี่น้ำตาผุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่ะหย่อนถังลงมาเลย เอาตักนะครับนี่ตัก ตักดินขึ้นไปนะ เออปึ๊บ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  อ่ามามามา นี่เปลี่ยนถังนะครับ เปลี่ยนถังนะครับ อึ๊บอึ๊บ เอาเลย let's go ไปแล้วนะครับโน่น ไปเหนื่อยนะครับ ต้องใช้พลังเยอะนะครับ
อากาศเป็นยังไงความอุณหภูมิ
โอ้อากาศเบาบางหน่อยครับ
บางใช่ไหม
อากาศเบาบางนะครับเพื่อนๆเวลาขุดมันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าข้างล่างอากาศเบาบางนะ โอ้โห ถังที่สองก็หอบแล้วครับโอ้ย เอา ไปเลย
ยิบน้ำยิบน้ำให้เลโก้ด้วยตัวมันแห้งไม่เป็นไรมันไม่ร้อนหรอก
โอเค นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ นี่น้ำตาผุดเห็นไหมนี่ นี่น้ำตาผุดครับ เห็นไหมนี่นี่ นี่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 คือตาน้ำนะครับ เพื่อนๆครับมาเลยมาเลย เอาละครับ ถังที่สามครับโอ้ คนที่กลัวที่แคบนะครับ กลัวความมืดนะครับกลัวความสูงอย่างนี้นะครับ น่าจะลำบากครับ เริ่มจะหอบนะครับ ง่ายนิดเดียวเริ่มจะหอบนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อ่าเราขุดด้านนี้บ้างโอ้ยนี่ตาน้ำใหญ่นี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ เจอตาน้ำแล้วครับ เราได้น้ำแล้วเพื่อนๆเลย นี่ตาน้ำใหญ่ครับ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เอาละครับ สี่ห้าถังนะครับ นี่ sample ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าความลำบากเป็นยังไงครับ วิธีการขุดบ่อนะครับ กว่าจะได้ทราย กว่าจะได้ดินทีละถังขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนๆชมนิดนึงนะ เออว่ามันเหนื่อยแค่ไหน อาชีพของโกชัยนะครับนี่ อ้าวไปเลย let's go ไปแล้วครับ โอเคครับ อ่าถังสุดท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเปลี่ยนตัวมืออาชีพลงมาอีกนะครับ หอบนะครับเพื่อนๆเลย อ่า โอเคครับ ถังสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ โอเค let's go ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับผมขุดเรียบร้อยนะครับประมาณห้าถังหกถังนะครับก็ตอนนี้เริ่มเหนื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้มืออาชีพให้โกชัยลงมาเปลี่ยนนะครับ <laughs> ไอ้นี่มาขุดสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ผมขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โห ต้องโหนขึ้นไปนะครับ นี่ไม่เคยเห็นแน่นอนเพื่อนๆเลย ความยากลำบากมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ โอ้โหต้องใช้แรงโหน นี่เราขึ้นตามตามช่องนะครับเป็นช่องบันไดนะครับขึ้นมาแล้ว โอ้ย ขึ้นมาแล้ว โอ้ย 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 เหนื่อยเว้ย เอาเอา เดี๋ยวเราเปลี่ยนมืออาชีพลงไปต่อนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับว่าความยากลำบากอยู่ตรงไหนนะครับกว่าจะได้ทรายทีละถังทีละถังขึ้นมานะ ผมแค่ห้าหกถังนะตอนนี้หอบแฮกๆเพราะอากาศข้างล่างมันน้อยนะครับอากาศเบาบางครับเรายิ่งขุดยิ่งลึกนะครับอากาศยิ่งเบาบางนะครับอากาศยิ่งน้อยยิ่งเหนื่อยนะครับโอเคครับนี่อาชีพของโกชัยนะครับทำมาสามสิบปีนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะครับส่งลูกเรียนจนจบนะครับนี่อาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนภูเก็ตนะครับ เวลาขุดเราต้องต้องดูอะไรบ้างดูดินดูน้ำ
ใช่มันต้อง
ว่าเราจะได้น้ำเยอะไหมตรงไหน
มันต้องศึกษาเรื่องดิน
เออเราต้องดูตรงไหนบ้าง
อ่าเราต้องดิน
ต้องดูเรื่องดินใช่ไหม
ดินมัน ถ้ามันบ้านต้องความเหมาะสมของเจ้าของบ้านจะไว้มุมไหน
อ๋ออยู่ที่ความเหมาะสมของเจ้าของบ้านนะครับว่าจะไว้หลังบ้านกลางบ้านหน้าบ้านใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาเลือกกันนะ
ใช่
แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องขุดประมาณกี่บ่อก็ใช่ สมมติบ่ออย่างเงี้ยเราต้องเราจะรู้ได้ไง
คือ อย่างไออย่าง
เราจะลงได้กี่บ่ออย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ประมาณยี่สิบลูก
ประมาณยี่สิบลูกนะครับเพื่อนๆนะครับบ่อที่ผมลงนะครับ
อ่าครับ
ประมาณกี่เม็ดได้ก็ใช่
อ่าสิบเมตร
ยี่สิบลูกก็ประมาณสิบเม็ดนะครับเพื่อนๆนะครับ
สิบเมตรสิบเมตร
ตอนนี้เราขุดลงไปอยู่ประมาณสักครึ่งทางได้ไหมคุณใจ
ครึ่งครึ่งครึ่งแล้วครับได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เรา เราขุดไปครึ่งทางแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราเจอน้ำแล้วนะครับนี่
อ่า
ที่โคนตรงนี้นะครับมีน้ำขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ผมให้ดูน้ำ น้ำที่มันผุดออกมานะครับเขาเรียกน้ำตาผุดใช่ไหมครับน้ำน้ำนี่มันผุดออกมาจากดินนะครับ ผู้ใช้อาชีพนี้ความเสี่ยงมันเป็นยังไงบ้าง
เสี่ยง
เราต้องระวังอะไรบ้างเราต้อง
อ่าระวังทุกอ่าทุกอย่างเลยครับ
อืมเพราะมันเสี่ยงอยู่นะรู้สึกว่านะ
มันเสี่ยงหนึ่งข้างบนเราต้องคนข้างบนต้องเป็นด้วย
อืม คนข้างบนนะนะ
อ่าคนต้องเป็นต้องต้องเป็นด้วยมันสภาพดินมันอ่อนไหม
อืม
มันเป็นสภาพดินถมไหมตัวบนนั้น
อืม อ่าอ่า
อ่าเหมือนอากาศแบบนี้ฝนมันตกบ่อยๆใช่ไหม
อ่า
ดินมันอิ่มตัวมันอาจจะพังได้
อ๋อนี่คือความเสี่ยงของมันนะความเสี่ยงอันตรายของมันนะครับ
อ่าไม่ ใช่ นี่วันนี้ก็จะจะได้หย่อนท่อแล้วเพราะว่าสภาพดินข้างล่างมันปริแล้ว
วันนี้อ๋อ โอ้
ดินมันอ่อนตัวเราใส่ท่อล็อกเราก็ขุดลงไปเรื่อย
ที่ที่เราล็อกนี่ก็คือเพื่อว่าจะไม่ให้ทรายมันถล่มลงมาดินมันถล่มลงมา
ๆถล่มถล่มหาเราใช่
อ๋อเราจะใส่บ่อสวมลงไปเพื่อล็อกล็อกหน้าดินให้ให้มันให้มันอยู่ไม่ให้มันทรุดใช่ไหม
ล็อก ใช่แล้วเราก็ลงไปขุดแซะ
อ๋อ เราก็ขุดลงไปเรื่อยๆขุดลงไปเรื่อย
อ่า ขุดลงไปเรื่อยๆแซะแซะท่อมันก็ทรุดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
ๆอ๋อท่อมันก็ค่อยๆหย่อนลงเรื่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ขนาดบ่อส่วนใหญ่เขาขุดกันประมาณเท่าไหร่
ถ้าคนบ้านๆอ่ะ
อย่างเนี้ยบ้านใช้งานอย่างเงี้ยบ้านหลังหนึ่งอย่างเงี้ยบ้านเล็กๆอย่างเงี้ยน้ำไม่เยอะ
ใช้งานใช้น้ำไม่เยอะก็ ขนาดไซส์หนึ่งเมตรช่วงผ่าตรงกลางหนึ่งเมตรคูณห้าสิบ
หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตรคูณห้าสิบ
อ่าแล้วก็ร้อยยี่สิบ
อืมร้อยยี่สิบคูณห้าสิบ
อืม อ่าถ้าเป็นบ้านเช่าพวกอ่าประกอบการก็ตัวใหญ่ขึ้นเรียกห้าสิบสองเมตร
อ๋อ อ๋อ ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ โอ้โห
สองเมตรห้า
คือว่า
ใหญ่ใหญ่สุดก็สามเมตร
สองเมตรห้าสามเมตรนะ
ครับความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลาง
โอ้โห ถ้างั้นโกชัยขุดมาแล้วหมดเลยนะ
ขุดมาหมดแล้วครับ
อาชีพนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับจะขุดบ่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องมีประสบการณ์นะครับต้องมีผู้มีความชำนาญมีอาชีพนิดนึงนะครับมาเป็นครูบาอาจารย์นะครับเพื่อจะได้ขุดบ่อนะครับ
อันตรายครับ
ก็อันนี้เราต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่โกชัยกว่าเราจะถึงข้างล่างนี่
อืมถึงข้างล่างเหรอเรา
ตอนนี้เราขุดมาประมาณสี่วันได้ใช่ไหมสี่วันนะ
ประมาณสักสี่วันประมาณหนึ่ง
อ่าตอนนี้เรา
เบ็ดเสร็จก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ของวันทำงานนะ
อ่าประมาณ
ไม่นับไม่นับวันฝนตก
หนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับประมาณหนึ่ง
อ๋อแล้วก็อ่ะผมให้โกชัยฝากนิดนึงว่าเออใครจะขุดบ่อหรือว่าใครอยากจะมีน้ำบ่อใช้อย่างเนี้ยแบบบ้านหลังนี้นะครับโกชัยแนะนำได้เลยครับอ่าเออจะติดต่อโกชัยยังไงหรือจะยังไงอ่ะโกชัย
อืม ก็ติด
โอเคเปิดได้เลย
ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์
อ่าเบอร์อะไรครับโกชัยบอกได้เลยครับโอเค
อ่า อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองแปดสอง
สองแปดสอง
แปดสี่เก้าแปด
แปดสี่เก้าแปดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปนิดนึงนะครับ
ครับ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องบ่อเก่า
อ่า
น้ำเสีย
อืม
หรือล้างทุกชนิด
อืม
ทำได้หมด
ล้างล้างบ่อหรือว่า
ข ขยายความกว้างของบ่อก็ได้
ล้างบ่อหรือว่าเขาเรียกโตบ่อใช่ไหมอ่าโตบ่อล้างบ่อนะครับก็โกชัยก็ทำหมดนะครับรับงานทุกชนิดนะครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณโกชัยนะครับ
ถ้า โต๊ะใช่โต๊ะบ่อคนจีนโต๊ะบ่อ ขนาดมีมีอยู่ไซส์เล็กอยากขยายมันกว้างเป็นตัวใหญ่ก็ได้ครับ
อ่า นี่นะครับนี่โคลนแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเพื่อนๆ
สนุกเลยดิ
ก็วันนี้มันนะครับมาโหดนิดนึงครับนะครับของโกชัยนะครับโกชัยแกลงลิฟต์นะครับนี่เพื่อนๆนะครับ
เอา เอาโอเค
โกชัยแกลงลิฟต์นะครับอ่าลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่มืออาชีพนะครับนี่
โอเคนะ
นี่มืออาชีพนะครับ โกชัยแกลงลิฟต์ไปแล้วนะครับ อ่า
ชึบ
นี่ลงลิฟต์นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นี่นี่ดินโกชัยนะครับอ่ามาเลย นี่แบบไหนนะสไลด์เหรอ
สไลด์
นี่ไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย นี่มืออาชีพแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อึ๊บ เอาละครับ อึ๊บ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 อ่านี่มามามา เอาละครับนี่นี่นี่ ลูกหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> มีผู้ช่วยนะครับวันนี้มีผู้ช่วยนะครับ โอเค อ่ะไปเลย นี่นะครับเดี๋ยวหิ้ว หิ้วถังไปเทดูนิดนึง มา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 เร็ว มาดูกัน หนักเว้ยหนักเว้ยหนักเว้ย มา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 เร็ว
โอ้
มาดูกันแล้ว อืม นี่นี่ เพื่อนเพื่อนดูได้ก่อนนะนี่ เดินมา นี่ล้างตัวครับเพื่อนๆครับ นี่เต็มตัวเลยครับวันนี้ ล้างตัวก่อนนะครับโอ้โห แดงมาตั้งขาเลย นี่แดงมาตั้งขาเลย อ๋อแล้วครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยเชือกไปปล่อยเชือก
ต้องใช้แรงงานคนนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ
อ่าโอเค อ่าปล่อยปล่อยลงมา
เราใช้แรงงานทั้งหมดนะครับลองแบบดั้งเดิมแบบโบราณนะครับเพื่อนๆอ่าชมกันนิดนึงนะครับ
อ่าโอเค
ค่อยๆดึงค่อยๆคว้านเชือกลงนะครับอ่าโอเคครับ นี่อุปกรณ์ก็ใช้นะครับ
อืม เอาเอาเอา
นี่ อ่าโอเค
เอาลงไปปล่อย
ค่อยๆปล่อยนะครับ
ปล่อยปล่อย
อ่าค่อยๆปล่อยแล้วครับ
นี่ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลย
อ่าโอเคค่อยๆปล่อยนะครับ
อ่าปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลย
เอานะครับ เอานะครับนี่นี่กำลังผลักลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนิดนึงครับ
เอาเธอไปตีลง
อ่า
ลงลงโอเค
ไปแล้วนะครับลงไปแล้วนะครับนี่นี่นี่ค่อยๆหย่อนนะครับ
เอา เอามาได้ ครับ
ให้แกเข้ามาได้เหรอ
เอามา
อ่า
ได้เลย
ดูมาดูถ่ายตรงนี้เลยเอา
อ่าโอเค อันนี้คือเราหย่อนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ
ครับหย่อนแล้วครับใช้เชือกคว้านลง
อ่าใช้เชือกคว้านนะครับ เพื่อนๆใช้เชือกคว้านลงไปนะ
อ่าเอามาไปดูได้เลยเก็บเชือกให้ก่อย
เก๋ๆได้เลย
เอาเอาเอาโอเคนะ
อ่า
อ่าเพื่อนๆมาดูนิดนึง
เอาลงให้เท่าเท่ากันนะลงให้เท่ากัน
อ่าต้องปล่อยปล่อยซ้ายขวาเท่ากันนะครับ เพื่อนๆนะครับเอานี่
ได้
อ่าแม่แม่กำลังดึงอยู่นะครับ นี่แม่นะครับ
ใช้กว้านลงใช้กว้านลง
อ่าใช้ใช้คว้านนะครับ
ปล่อยลงปล่อยลง ปล่อยลงปล่อยลง
ใช้คว้านนะครับสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับค่อยๆปล่อยลงนะครับ
ปล่อยลง
เพื่อนๆนะครับ
ลง
อ่าแม่ปล่อยแล้วครับ ลูกก็ค่อยๆปล่อยเหมือนกันพร้อมกันนะครับ
ลงปล่อยอีกนึงพอพอ
โอเค
อ่าลงถึงแล้วนะครับ
ก็ก่อนเอา
เพื่อนๆโอเค
เอาเดี๋ยวผม
บ่อที่สองนะครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปถอดเหล็ก
กูชัยลงไปถอดเหล็กนะครับ นี่ไม่ง่ายนะครับ เพื่อนๆนะนี่บ่อที่สองครับ กูชัยถอดถอดเหล็กนะครับห่วง ห่วงที่ใช้หย่อนนะครับ นี่ดูแกปีนนะครับ ดูแกปีนนะครับ นี่ซ้ายขวาซ้ายขวานี่นี่บันไดทางขึ้นนะเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อวานผมปีนให้เพื่อนๆชมเนี่ย นี่บันไดทางขึ้นก็ใช้นะครับ นี่ วิธีการโรยตัวนะครับนี่ เห็นไหมนี่นี่นี่ โอเคน้ำน้ำขึ้นมาท่วมบ่อนี่ น้ำเยอะนะครับ
ไม่ต้องลงเลยนะ
ลงมาเย็ดน้องก้อย เอา
อ่าลงแล้วครับลงแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
โค้ชชัยแกต้องตั้งศูนย์อีกทีนะนี่ต้องดูศูนย์ตั้งศูนย์ เพื่อให้เข้ากับไอตัวบ่อข้างล่างสุดนะครับอันนี้เป็นบ่อที่สองนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะ
เอาตัวลงนี้นะ ใช่ใช่บอก
อ่านี่เป็นบ่อที่สองนะครับต้องตั้งศูนย์ให้เท่ากันนะครับเพื่อนๆดูนะครับโค้ชชัยแกตั้งศูนย์อยู่นะครับ มีการลงการลงแบบโบราณการลงแบบ ดั้งเดิมนะครับไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆนะครับเรามีแค่เชือกกับแรงงานคนนะครับ ค่อยๆกลิ้งไปที่บ่อนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ ลงไม่ง่ายนะครับน้ำหนักเป็นร้อยโลนะครับบ่อหนึ่งลูกนะครับที่เห็นอยู่นะ
อยู่นี่อยู่นี่แล้ว
เออน้ำหนักเป็นร้อยโลนะครับ
แน่นอน
ใส่อุปกรณ์แล้วก็ล็อกน็อตนะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนิดนึง วิธีการใส่นะครับ นี่มาดูน้องๆใส่ให้ดูนะครับ เราม้วนอ๋อเราม้วนถอยหลังออกมานิดนึงนะมันมีเกลียวอยู่นะ
ค่ะ
อ่ะมันมีเกลียวอยู่ข้างนอกนะครับอ่าดูนิดนึงอ่ะ แล้วเราก็สวมเข้าไปนะครับนะครับนี่นะครับ
อืมโอเคครับ
อ่าเอาลอง
เอาจะดูไหมเวลาลงพร้อมกับบอก
<laughs> อย่าเลยก็ใจเสียวอ่านี่ดูแม่นะครับแม่กำลังนี่กว้านเชือกลงนะครับนี่แม่นะครับ แม่นะครับกำลังกว้านเชือกลงครับนี่นี่
พอก่อนพอก่อน
นะครับ ลงไปแล้วนะครับ
ทำนี้ลงหน่อย ลอยลงอีก
เหนื่อยไหมครับ อืม เป็นไงบ้างครับวันนี้ ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย สบายสบาย ทำเรื่อยๆไม่เหนื่อยนะ น้องสมจิตครับ นี่นี่กำลังล้างกำลังเช็ดถูทำความสะอาดนะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เพื่อนๆเห็น ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อโกชัยได้นะครับทั้งขุดบ่อล้างบ่อโตบ่อ
ใช่
ขยายบ่อหรือว่า
หรือล้างทุกชนิด
อ่าหรือล้างทุกชนิดนะครับก็ติดต่อโกชัยนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับนี่
เกี่ยวกับงานบ่อ เอา
ทำงานเรียบร้อยนะครับเก็บงานนะครับนี่ดูแลความสะอาดทำความสะอาดแล้ว
น้ำ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เออเดี๋ยวเราปิดฝาก็คือเสร็จแล้วครับวันนี้ โกชัยแกเสร็จงานแล้วครับวันนี้ โกชัยขุดทั้งหมดกี่วันบ่อนี้
หกวัน
ทั้งหมดหกวันนะนะ
ครับหกวัน
โกชัยขุดหกวันนะครับบ่อนี้นะครับ
วันที่ทำงานจริงๆหกวัน
ทำงานจริงๆนะครับไม่นับเสาร์วันไม่นับวันอาทิตย์หยุดอ่า
ฝนตก
ก็ทำงานหกวันครับ ก็พูดถึงก็แกขุดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับนี่มืออาชีพนะครับ
อยู่ความยากง่ายท่อเราตรงเลย
เออ มืออาชีพนะครับ